สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ หนึ่ง BP นะครับ มีโอกาสนะครับได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับผม ก็วันนี้ จะพา FC นะครับเข้าไปชมอุโบสถหลังใหม่นะครับ ที่วัดบ้านโคกสะอาดนะครับผมตำบลสะแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ อุโบสถนี้ก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจนะครับของทางวัดแล้วก็ของชาวบ้านนะครับผม ก็ได้ทำบุญร่วมกันหางบประมาณก็มา สร้างอุโบสถหลังนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมก็ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็น ปูนครึ่งไม้นะฮะ สวยงามมากครับอันนี้ก็เป็นภาพมุมไกลมุมกว้างนะครับที่ ผมได้ทำการถ่ายทำไว้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ ผมจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนฮะก่อนอื่น เดี๋ยวผมขอ พาพี่น้องนะครับ เดินทางไปที่กุฏิของเจ้าอาวาสนะครับที่ ท่าน จำวัดอยู่ก็เดี๋ยวจะไปขออนุญาตท่านก่อนแล้วเราค่อยไปชมด้านบนกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตาม หนึ่ง BP ไปกันเลยครับผม
ครับหลังจากที่ผมได้ขึ้นไปนะขออนุญาตพระอาจารย์นะครับจะขึ้นไปชมโบสถ์หลังใหม่ที่กำลังสร้างอยู่นะครับเป็นอุโบสถที่ กำลังสร้างที่วัดโคกสะอาดตำบลสะแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลย จะไปดูความสวยงามนะครับว่าที่ยังไม่เสร็จว่า ทำไปได้ขนาดไหนแล้วไป นำผมมาครับพี่น้อง ก็ ถนนก็สิจืดไปหน่อยนึงเนาะอันแฉะมันขึ้นฝนตกแห้งเลย ฝนตกหนักนี่ก็เป็น ก็จะเป็นยังมีพวกไม้พวกกองไม้พวกอะไรอยู่นะครับเพราะว่ากำลังดำเนินการอยู่ ไป ตามผมเลย นี่ก็จะเป็น พญานาคห้าเศียร สองข้างนะครับซ้ายขวา เป็นประติมากรรมที่สวยงามมาก เดิน ก็จะมีสองฝั่งมีอยู่สองฝั่งนะครับก็จะมีซ้ายมีขวาเหมือนกันฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะทาง สวยงามครับสวยงาม ป่าไผ่ เป็นบุญตาครับพี่น้อง ก็รอบๆก็จะเป็นข้างบนนี้ก็จะกว้างนะครับสวยเลยทีเดียวแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับผมว่า ด้านในเป็นไงบ้างตามหนึ่งมาเลยครับผม ด้านในก็จะเป็นพื้นไม้ สวยงามครับตีฝ้า สวยงามสวยงาม ก็จะมี รูป เดี๋ยวจะมีการตกแต่งแล้วก็น่าจะมีวาดภาพวาดนะครับภาพวาด แต่ยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ ก็เป็นงานที่ปานีต